ไอ้สัตว์ ตัวแรกนะครับ กระพงตัวแรกของปีนี้
A few moments later.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันตีปลาอะไรที่นี่ นี่เรามาสู้ๆนะครับ เรามาตีปลากันเถอะ หาที่นี่เล่นยากด้วย สายนี้ตีไกลจริงๆ ตัวอะไรวะเฮีย เฮียเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนกระพงเลย กระพงจริงด้วย กระพงจริงด้วยครับเรามาถึงเราได้กระพงแล้วครับ เรามาถึงเราได้กระพงแล้วครับ อุ้ย ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เฮียเอ้ยหลุด โดนแล้วโดนแล้ว หนืดเชียว โดนแล้วนะครับ ดึงไปดึงไปดึงไป มีปัญญาก็ดึงไป มีปัญญาก็ดึงไป เยี่ยม ใจเย็นใจเย็น
ช่วยไหมครับ
<laughs> ได้ก็ดีครับ
ได้ทีหลังเรียกได้เลยผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าติดต่อ กระพงเหรอพี่
กระพงกระพง
โอเคไปเลย
ไซส์สวยอยู่
ความใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนี่มานะ
กินเหยื่ออะไรพี่
อย่าปลอมนะ
แต่ให้มันลอยหัวก่อนก็ได้เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเห็นโอ้สวยสวยสวย
ได้แล้วขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับโอ
ครับผม้ทีหลังเรียกได้พี่อยู่ใกล้ๆกัน
ย โอ้
อุ้ย
โอ้ยใส่
มีเกือบสองอยู่เนาะ
โอ้ยใส่งามอยู่ฮะ
ยินดีด้วยพี่หาทั้งวัน
เออ ขอบคุณมาก
ไม่เจอกุลายังโดนกระพง
ครับ โอ้
เห็นพี่เขาบอกว่าหลุดไปหลายตัวเหรอพี่
ใช่
มันกัดแต่ว่ามันหมิ่นใช่ไหม
มันใช่กัดแล้วมันหมิ่น
เหมือนมันไล่ตบตบมา
<laughs>
ตรงนู้นเงียบเลยบ่อนู้นนะครับ
ครับ เนี่ยมาตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวตีแป๊บนึงเดี๋ยวอากาศพี่ลองตีดูครับ
ครับผม
เรียกได้เหรอพี่
ครับขอบคุณ
เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ยินแวดนี้ก็ไม่เห็นมาเลย
<laughs> โอ้ยไซส์สองนะครับ โอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยมันพร้อมจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ไม่รู้โกโปรเห็นหรือเปล่า โอ้ย ถ่ายรูปก่อนจ้า ถ่ายรูปก่อนจ้า ไม่ได้หลอกนะจ้า โอ้ย บ่อลุงศักดิ์นะครับ วันนี้เห็นไหม เห็นไซส์ไหม โอ้ย วันนี้ เรียกว่ารอดตายนะครับ โอ้ยนนจันทร์ได้นนจันทร์ ไอ้หลุด อุ้ย
เป็นน้ำไม่หน่อยขอโทษพี่ขอโทษ
อุ้ยได้นวลจันทร์ด้วย
ไงบ้างพี่เป็นมาพี่
ฮะ
พี่เป็นเป็นไงบ้าง กุ้งโอเคไหมได้บ้างไหม
อะ อะไรนะ
ใช้กุ้งได้บ้างไหม
กุ้งอะได้มาสองตัว
เหรอ
นะไอเนี่ยไอเนี่ยติดโดนไปสามแล้วก็หลุดแล้วก็มาได้ตัวเนี้ย
ผมก็เปลี่ยนมาใช้อย่างเงี้ยเมื่อกี้โดนกัดไปทีนึงแต่ว่าไม่อยู่มันกัดคอบอเลย
ฮะฮะ
กำลังยกเหยื่อขึ้น
เนี่ยเนี่ยผมว่าแม่งอยู่แถวเนี้ย
เอาเลยพี่เดี๋ยวผมลองวน
เฮียเมื่อกี้แม่งนวลจันทร์น่ะโอ้ย
อย่าขอให้โดนกูเราพี่ <laughs> จะได้
โอ้ โอ้ย
เมื่อเช้าตัวเมื่อเช้ากูเราก็ไม่น่าหลุดหรอกแต่ว่ามันกระโดดเยอะแล้วก็จังหวะแบบเมื่อกี้
ใช่ใช่
พอลงปุ๊บม้วนปล่อยไปเลย
เออโอ้ย
ก็มาสายไม่หย่อนแล้วนะยังหลุดอีก
เออยังดียังยังดีพอได้มีแบบ
ยังเห็นตัวไงพี่
เออ
ดีครับ
วันนี้ บ่ายสองแล้วโอเค เนี่ยพอได้อยู่นะ
โอ้สองตัวสามตัว
อืม
เดี๋ยวเลย พี่มากี่วันแล้วสามวันเหรอ
เคยมาเนี่ยคันเนี่ยคันที่สี่
อ๋อ
เพิ่งจะได้เนี่ย
เขาเรียกคุ้มแล้ว มารอบนี้คุ้ม
<laughs> มารอบเนี้ยคุ้มนะ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากวันนี้
ครับพี่ นี่หมามันนี่หมา
เออวันนี้หวาน <laughs>
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
มาจากไหน
มาจากลาดกระบังครับ
อ๋อใกล้